สวัสดีครับ พบกับ Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ คำถามยอดฮิตเลยสำหรับคนถือ Altcoins คือ จังหวะไหนล่ะที่เราควรจะขายทำกำไร วันนี้เราจะมาลองดูแนวทางที่น่าสนใจมาก ๆ เพื่อเป็น guideline ประกอบการตัดสินใจกัน ถ้าสนใจเนื้อหาแบบนี้กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเราไว้ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือเป้าหมายเราวันนี้คือมาทำความเข้าใจกลยุทธ์นี้กันนะคะ ว่าเขามองยังไง แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินโดยตรงนะคะ การตัดสินใจสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะ
ครับผมว่ามันสะท้อนภาพ altcoin ส่วนใหญ่ได้ดีเลย คือมันจะนิ่ง ๆ หรือลงมานาน แล้วพอจะขึ้นทีก็พุ่งแรงมาก ๆ เลย จุดที่ยากจริง ๆ มันไม่ใช่ตอนถือรอหรอกครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ตอนรอ แต่เป็นตอนที่เห็นกำไรหลายเท่าแล้วนี่สิคะ ว่าจะเอายังไงต่อ จะถือต่อหรือจะขายดี
ใช่เลยครับ ตรงนั้นแหละ ยากจริง
FOMO จัดๆเลย สังเกตง่ายๆ ก็ Bitcoin Ethereum พากันทำจุดสูงสุดใหม่ บรรยากาศโดยรวมคือคึกคักมากๆ มีแต่ข่าวดี คนพูดถึงคริปโตกันเยอะแยะไปหมด
อ๋อ เข้าใจครับ คือต้องรอให้ตลาดมันบูมสุดๆก่อน แต่แค่นั้นคงยังไม่พอใช่ไหมครับ ต้องมีอะไรอีกอย่างด้วย
แน่นอนค่ะ แค่ตลาดดีอย่างเดียวไม่พอ ปัจจัยที่ สอง ที่ต้องมาคู่กันคือ ปัจจัยกระตุ้นเฉพาะของโปรเจกต์นั้นๆ ค่ะ หมายถึงต้องมีเหตุการณ์สำคัญที่เป็นเหมือนหมุดหมายหลักของเหรียญนั้นเกิดขึ้นพอดี
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ปัจจัยกระตุ้นเนี่ย
ก็อย่างเช่น การเปิดตัว Mainnet อย่างเป็นทางการ หรือการประกาศความร่วมมือครั้งใหญ่มากๆกับพาร์ทเนอร์ดัง ๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องการได้รับอนุมัติ Spot อี ที เอฟ ก็ได้ค่ะ พวกนี้ถือเป็นข่าวใหญ่เฉพาะตัวเหรียญเลย ATA เปิดตัวตอนที่ตลาดกำลัง FOMO สุดขีดพอดี อันนี้ตามแนวทางที่ว่าก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในการขายเลยสิคะ
ถูกต้อง นั่นคือประเด็นสำคัญเลย คือถ้าเราเข้าซื้อมาตั้งแต่ช่วงสะสมราคา หรือตอนที่ราคามันยังนิ่ง ๆ อยู่ การขายในช่วงที่มีปัจจัยกระตุ้นสำคัญแบบนี้ เกิดขึ้นท่ามกลางสภาวะตลาดที่FOMO จัด ๆ เนี่ย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ขายที่ราคายอดดอยเป๊ะๆนะ แต่ก็มีโอกาสสูงมากที่จะทำกำไรได้แบบ สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า
โห สิบถึงยี่สิบ เท่า
ใช่ ซึ่งระดับนี้ก็น่าจะพอใจมากแล้วนะครับ การที่เราโลภเกินไปรอไปเรื่อย ๆ เนี่ย อาจจะกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ได้เลย
ค่ะ ผมกำไร สิบถึงยี่สิบ เท่าก็น่าจะถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วล่ะค่ะ แต่ก็มีคำถามต่อนะคะว่า แล้วถ้าเกิดปัจจัยกระตุ้นดีๆ เนี่ย มันดันมาตอนตลาดไม่ดีล่ะ หรือว่าเหรียญนั้นอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่แล้วนะคะ อย่างที่มีข่าวว่าคนดังอย่าง Eric Schmidt อดีต ซี อี โอ Google เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็ช่วยดึงดูดความสนใจได้เยอะ เวลาจะมีข่าวใหญ่อะไรออกมา คนก็พร้อมจะจับตามอง
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าข่าวดีมาตอนตลาดซบเซามากๆเลยเนี่ย ราคาก็อาจจะไม่ตอบสนองเท่าที่ควร หรือบางทีอาจจะกลายเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า sell the news คือพอข่าวออกปุ๊บ คนกลับเทขายซะงั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นบริบทของตลาดโดยรวมนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับผม มีอีกแง่มุมหนึ่งคือเรื่องของการประเมินความเป็นไปได้ของมูลค่าตลาดสูงสุด หรือ Market Cap โดยให้ลองเปรียบเทียบกับเหรียญที่ลักษณะคล้ายๆ กันในอดีต
ใช่ค่ะ วิธีนี้ไม่ใช่การพยายามหาเป้าราคาเป๊ะๆนะคะ แต่เป็นการช่วยให้เราตั้งความคาดหวังที่เป็นจริงได้มากขึ้น เช่น อาจจะลองเทียบ เค ที กับเหรียญอย่าง Stellar เอ็กซ์ แอล เอ็ม ที่เคยทำ Market Cap ได้สูงมากๆ ในช่วงตลาดกระทิงรอบก่อนๆ การทำแบบนี้จะช่วยเตือนใจเราได้ค่ะ ว่า เออ ถึงแม้เราจะขายไปแล้ว เหรียญมันอาจจะยังขึ้นต่อไปได้อีกนะ
ครับ
ซึ่งพอเรามีมุมมองแบบนี้ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เราเกิดอาการ FOMO หรือกลัวตกรถ แล้วกลับเข้าไปซื้อใหม่ในราคาที่สูงกว่าเดิม หลังจากที่เราทำกำไรตามเป้าหมายที่น่าพอใจไปแล้ว
เข้าใจเลยครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของแนวทางนี้ก็คือ การมองหาจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ที่ทั้งสภาวะตลาดเป็นใจ คือ FOMO จัดๆแล้วก็มีปัจจัยกระตุ้นเฉพาะตัวของโปรเจกต์นั้นๆเกิดขึ้นพอดี ควบคู่ไปกับการตั้งความคาดหวังเรื่อง Market Cap อย่างสมเหตุสมผล โดยเทียบเคียงกับเหรียญอื่นๆในอดีต
ถูกต้องเลยค่ะ ครบถ้วนเลย แต่ก่อนจะจบกันไปมีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดต่อนิดนึงนะคะ คือในโลกคริปโตเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องเล่า หรือที่เรียกว่า narrative เยอะมาก คำถามคือเราจะแยกแยะได้ยังไงคะว่าปัจจัยกระตุ้น หรือข่าวที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ หรือเป็นแค่กระแสที่ถูกสร้างขึ้นมาชั่วคราว อันนี้ก็ฝากไว้ให้ลองไปพิจารณากันต่อดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่แต่ละคนวางไว้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ และแน่นอนอย่าลืมกดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ